หากเด็กๆสังเกตฟองสบู่เมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ จะเห็นสีรุ้งที่พื้นผิวของฟองสบู่ ส่วนการเป่าน้ำสบู่ให้เกิดฟอง ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆชื่นชอบ เด็กๆรู้หรือไม่ว่า ฟองสบู่เป็นรูปทรงเลขาคณิตชนิดใด อยากรู้ใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาเป่าฟองสบู่ด้วยกันเถอะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า ช้อนสำหรับคน กะละมัง ลวดกำมะหยี่ ขดเป็นรูปวงกลมและสี่เหลี่ยม ลวด ขดเป็นรูปวงกลม ลวดกำมะหยี่ ดัดเป็นทรงลูกเต๋า ไหมพรม เริ่มต้นจาก นำกะละมังที่เตรียมไว้ เติมน้ำลงไปประมาณ 1 ใน 4 ของกะละมัง เติมน้ำยาล้างจานลงไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ โดยให้อัตราส่วนของน้ำยาล้างจานและปริมาณของน้ำควรเท่ากับ 1:2 ใช้ช้อนคนน้ำยาล้างจานและน้ำให้เข้ากัน คนเบาๆนะคะ จากนั้นให้ดัดลวดเป็นรูปร่างต่างๆ เช่น วงกลม สามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยม โดยให้มีด้ามจับ เมื่อนำลวดที่ดัดแล้ว จุ่มลงไปในกระมังที่ผสมน้ำยาล้างจาน จากนั้นยกขึ้นดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น เด็กๆอาจจะใช้ลวดนะคะ แล้วนำด้ายไหมพรมมาผูกให้หย่อนพอประมาณ จากนั้นก็นำลวดไปจุ่มในน้ำยาล้างจาน ทิ้งไว้สักครู่และยกขึ้นมา แกว่งไปมาเล็กน้อย ให้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อใช้นิ้วจิ้มที่ฟองสบู่ ดัดลวดกำมะหยี่เป็นรูปทรงต่างๆ เช่น ลูกเต๋า พีระมิด หรือทรงกระบอก หลังจากนั้นให้เด็กๆนำลวดไปจุ่มในกะละมังน้ำยาล้างจาน สังเกตเห็นสิ่งใดบ้าง เด็กๆ คะ เรามาดูผลการทดลองค่ะ รูปทรงของฟองสบู่จะมีรูปทรงเรขาคณิตอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับฟองสบู่ รูปทรงของฟองสบู่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างของลวด ฟองสบู่จะเป็นทรงกลมเสมอ เนื่องจากพื้นผิวของฟองสบู่จะเป็นชั้นของเหลวบางๆ ซึ่งมีแรงตึงผิวคอยดึงให้ฟองสบู่คงรูปอยู่ได้ค่ะ